ให้น้องสาช่วยอะไรคะ
อืมเราน่ะช่วยนั่งดูเฉยๆก็พอแล้วจ้า
ก็น้องสาอยากช่วย
อืมของมีคมอ่ะอันตรายนะ
อ้าว มาอยู่กันในนี้หมดเลย
น้าใบไม่ให้น้องสาช่วยค่ะนภัน
ก็เรานะช่วยกินอย่างเดียวก็ดีแล้ว
หืม
ไป ถ้าทำเสร็จเนี่ยไม่ต้องขึ้นไปเรียกพี่นะเดี๋ยวพี่หิวพี่ลงมาเอง
ได้ค่ะ นี่หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะ
อร่อยจัง
ถ้าอร่อยก็ทานให้หมดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูเอง